إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยนะครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับที่รับชมกับทาง
สลาม
Facebook Live ด้วยนะครับมีหลายท่านเลยนะครับอาจารย์ที่รับชมอยู่โทรศัพท์ฉันค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงก็เลย
ครับผม จะก็ขออนุญาตทักทายพี่น้องนะเป็นตัวแทนของจาบูบักด้วยนะครับ
ไม่มาตั้ง ครับผม ครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับยะซากัลลอฮ์
ที่เข้ามาทักทายท่านแรกเลยนะครับก็คือคุณพี่กัลยาฮาจีบอกอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์ทั้งสองท่าน
ครับผม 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 โอ้ทำดีครับวะอะลัยกุมุสสลามครับวะอะลัยกุมุสสลามครับมาชัดเจน
อันนี้หัดใหญ่นะ ครับแล้วก็คุณพี่วันนีฤทธิเดชบอกอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์ทั้งสองอันนี้ก็
ครับผม อัลฮัมดุลิลลาห์ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สังฆติสุข
ทำไปแล้วน้องจอก
แล้วก็บาง คุณราเชษบินมาลา
โอ้บาง
รู้จักใช่ไหมฮะ
นานนานนานมาแล้ว <laughs> อะไรมันก็จะอร่อย <laughs> บางนานสบายดีนะตอนนี้กำลังอยู่บางนานเขากำลังเข้มข้นกับเรื่องของธนูอยู่ตอนนี้รักษาสุขภาพนะบางนานนะครับ
ครับ อ๋อทำเลยนะ แล้วก็ท่านอยากจะได้แพะได้อะไรก็
บอกได้เลยนะครับสั่งได้นะครับผ่านฉันก็ได้นะ <laughs> ก็
บอกผ่านอาจารย์ได้เลยนะ แพะอากีก็แพะข้าวหมกแพะอะไรว่าไป
หัวพงหัวแพะนี่ได้หมดนะครับทำดีแล้วเลย
ครับผม แล้วก
<laughs> ครับผมน็เรศฟาร์ม
คุณพี่สุมนทรานะครับบอกว่าสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์ทั้งสอง
ครับ ครับ
อันนี้ก็จากหัดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
แล้วก็คุณพี่ธรรมนูญพงเพนบอกสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ทั้งสองท่าน
ครับ ครับวะอะลัยกุมุสสลามครับนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชชัดเจน
ตลาดแขกชัดเจนเลยนะฮะ
นะคุณพี่ธรรมนูญให้ข้อมูลบอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์ฝนตกมา 2-3 วันแล้วครับอัลฮัมดุลิลละห์
โอ้ฮัมดุลิลละห์ครับมาชาอัลลอฮ์
วันนี้แดดออกแล้วครับอัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์นครศรีธรรมราชนะครับรักษาสุขภาพนะครับบางพัฒนาถึงหลานด้วยจ้ะอัลฮัมดุลิลละห์ครับอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ แล้วก็ บางอัตนานของเรา
ครับผม
นะครับบอกว่าเคยไปละหมาดที่มักกะฮ์เนี่ย7 มัยัดนะ
เด้ออัลลอฮ์โอ้มันน่าติดตามตั้งแต่ตอนต้นรายการเลยอัลฮัมดุลิลละห์พี่ใหญ่แล้ว
ใช่ฟังอยู่นะ แขกที่ไป อะไรเนี่ย คนที่ไปใช่ไหม
ครับ
คนที่ไป
ครับ
แซ่เดียวกันเนี่ยเสียโต๊ะ
อืม
โต๊ะ แกไม่มีญาติไปผมจึงถูกวาง
อืม
ทำธุระแทนอ๋อ
โอ้
หมายถึงคน
ฮัจญะที่ไปทำฮัจญ์ใช่ไหมฮัจญะ
ที่ไปแล้วก็ไปเสียชีวิต
ครับผม
อันนี้เวลาเสียชีวิตเนี่ยพี่น้องนะมันก็ไม่ใช่ว่า จะ
ฝังเลยไม่ใช่นะ
ฝังเลยมันไม่ใช่มันก็ต้องไปเดินเรื่อง
ก็ต้องสืบถามสืบว่าเอ๊ะมาจากประเทศไหนอะไรครับผม
ใช่ สาเหตุอย่างไรแล้วก็ทำเอกสารเพราะว่า ตั๋วเนี่ยมันตีขาไปแล้วขากลับ
ครับผม
และไอ้ขากลับเนี่ย
ไม่มีคนกลับอ่ะ
ไม่มีคนกลับมา
เดี๋ยวจะยุ่ง <laughs> ครับ
มันก็จะยุ่งเขาก็จะหาว่า
เอ๊ะยังไง
ไปอยู่ที่นั่นหรือเปล่าคราวนี้มันก็ต้องออกใบถ้าเป็น
ครับผม จะไปแซ่โดดหรือเปล่า
ใช่ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยมันก็ต้องมีใบ
อ่า ใบมรณะ
บรณ บัตรใช่ไหม
มรณะ
นู่นก็เหมือนกันแหละก็ต้องมีใบแหละ
ครับผม
จากสถานทูตจากอะไรเนี่ยมารับรอง
เขาต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรนะฮะครับ
ใช่ใช่ใช่ คราวนี้มันก็
คนเสียชีวิต
จะมีธุระแล้วสิ
ครับผม
เราเป็นธุระแล้วจริงๆมันถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีอะไรไง
ครับผม
แต่ด้วยเดี๋ยวปัจจุบันเนี่ยมันมีระเบียบการทางการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
แม้กระทั่ง ในเมืองไทยเรานี่แหละ
ครับ
ถ้าเสียชีวิตปั๊บทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้นะ
ไปฝังเลยไม่ได้นะ
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เขานะ
แจ้งก่อนครับผม
ไว้ให้เขามาตรวจดู
ตรวจสอบไม่ติดใจเอาความไม่ได้มีเรื่องอื่นอะไรใช่ไหมอืมครับ
ญาติไม่ติด ความอะไร เรื่องอื่นอะไรก็ โดยกับเป็นสาเหตุธรรมดาไม่ได้มีคดีความอะไร
เออครับ ครับผม
ไม่ใช่น้ำลายฟูมปากเลยเงี้ยแล้วก็บอกเอาฝังเลยมันก็ไม่ใช่เขาก็ต้องมาดูก่อน
เออ ต้องดูสิ เออเอ๊ะชาบูเป็นอะไรหอบหรือเปล่า
สาเหตุเกิดจากอะไร
<chuckles> เราต้องถาม
ถ้าเป็นหอบที่ปกติ
<chuckles> ถ้าหอบไม่ปกติก็ต้องดูหัวเหอข้างหลัง
มีบาดแผลอะไรหรือเปล่า
เหวอะหรือเปล่า <chuckles> ข้างหลังเนี่ยเหวอะเลยนะ <laughs> ครับมากนานขอบคุณมากเลย <laughs>
นะแล้วก็ถ้าเสียชีวิตโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลเขาก็จะเป็นคนดำเนินเรื่องให้
อ่ะแจ้ง แจ้งว่าเป็นสาเหตุอะไรนะครับเสียชีวิตด้วยกับอะไร
ประมาณนั้นนะ เช่นเดียวกันถ้าไปเสียที่ต่างประเทศก็จะ มีขั้นตอนคล้ายๆกับบ้านเราแต่คราวนี้เรื่องภาษาสิ
ครับผม ใช่ฮะอะไรประมาณนี้
เขาจะต้องประสานงานกันนะ
อืมขอบคุณมากนานมากเลยนะครับ
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะ
ครับ
โฆษณาเราเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
<chuckles> ครับ
ในไลฟ์สด อิหม่ามนิวัฒน์มาแล้วครับบอกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อาจารย์อับดุลลตีฟอาจารย์อบูบักรรับชมจากบุรีรัมย์ชัดเจนอากาศเย็น 21องศาครับ
โอ้ ครับวะอะลัยกุมุสสลาม ครับ ครับวะอะลัยกุมุสสลาม โอ้เป็นอย่างไรบ้างครับ อู้สบายสบายเลยนะอิหม่ามนะบุรีรัมย์นะ
อันนี้ไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะ
สบายเลย21เด็กกำลังสบายอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับผม
ครับผม
นะแล้วก็คุณฮินมีนะรับชมอยู่คุณพี่สมุนตาบอกฮัมดุลิลละกับสาระความรู้ดีๆ
อืม ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณมากครับ
ที่ได้รับในวันนี้ยะนะยะซากุมุลลอฮุคอยรอนนะคะอาจารย์
ครับเช่นกันนะครับผม
คุณฮิลมีบอกว่าสตูลชัดเจนครับ
โอ้สตูลมาชาอัลลอฮ์ครับสตูลนี่
มาชาอัลลอฮ์
อยากไปเหมือนกันนะสตูลเนี่ย นะ
สตูลก็หลีเป๊ะไง
หลีเป๊ะใช่ไปมาเลก็ง่ายปากบาราด้วยใช่ไหม
ปากบารา สตูลนี่ก็ทะเลสวยก็อยู่ฝั่งอันดามันนะ
อืม สวย ใช่ฮะแล้วก็สวยๆมีพี่น้องเราหลายคนเลยนะครับ
ฝั่งอันดามัน
ฮัมดุลิลละห์ครับรับชมอยู่นะครับทางสตูล
ครับผมอ่ะ
ครับผม
คุยกันต่อนะ
จ้ะ
ตักเบรแรกก็ฟาติฮะห์
ครับผม
พี่น้องจำง่ายๆเลยนะตักเบรแรกฟาติฮะห์เลย
ครับ
พออิหมัมเขาตักเบรที่สองอัลลอฮุอักบัร
ครับ
ก็ให้เรากล่าวสลามแล้วไม่ใช่สลามเช่นลบศอลาวาตนบีหรือกล่าวสลามต่อท่านนบี
ครับ
นะก็คืออัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด
สั้นๆก็ได้
นี่คือสำนวนนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วพ้นแล้ว
อืม แค่สั้นๆนะอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด
สั้นแค่นี้แหละนะ อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด
ครับ
หากแม้ว่าเขาเนี่ยกล่าวเพียงสั้นๆว่าอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด
อืม
ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว
อืมสั้นๆง่ายๆครับผม
สั้นๆเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าต้องการที่จะศอลาวาต
ให้ยาว
ให้ยาวกว่านี้
ก็มีสำนวนให้อีก
ย่อมประเสริฐกว่าอาทิเช่นสำนวนที่เราอ่านในละหมาดนั่นแหละ
ครับผม
ก็คือที่เราอ่านในตะชะฮุดครั้งสุดท้ายน่ะ
ครับผม
ก็คืออัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมวะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมฟินอาลามีนะอินนะกะฮะมีดุมมะญีด
ก็
ผมว่าพี่น้องอ่านได้อยู่แล้วแหละ
ครับผม
ถ้าอ่านไม่ได้ก็ละหมาด
อันนี้อาจจะต้องดูว่าอิหม่ามก็จะอาจจะสั้นไปอะไรใช่ไหมอิหม่ามก็อาจ
ก็อิหม่ามก็อ่านสำนวนนี้แหละ
เออครับสั้นๆนะครับผม
แต่ว่าถ้าเราเนี่ย
คิดว่าเอ๊ะเวลา
มันไม่ทัน
<chuckles> ก็แค่นั้น
อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด
ครับผม
คืออย่างนี้พี่น้องครับถ้า
อืม
ในละหมาดฟัรดูเนี่ย
ครับ
ถามว่าถ้าเราอยู่ในศอลาวะอยู่ในตะชะฮุดครั้งสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เราจะอ่านแค่อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด
อืม
ได้ไหมคำตอบว่าได้พ้นรุกลแล้ว
ครับผม
แต่ถ้าเราจะเพิ่มสุนัตเข้าไปก็คืออ่านยังจบเนี่ยแหละ
ให้จบเลย
อินนะกะฮามีดุมมะญีด
ก็ได้เช่นกัน
ใช่ส่วน
ครับผม
ใน ตะชะฮุดครั้งแรกนะครับก็แค่อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดก็จบละ
ครับ ครับผม
มีแค่นี้นะแต่
อืมดูสิศาสนาน่ะง่ายนะ
ใช่
ปฏิบัติง่ายทำง่ายนะครับไม่ยากเลยที่นบีบอกเราเนี่ยแหละครับผมครับ
คำศอลาวาตนั้นให้นำมาอ่านจากตักบีรที่สองตามที่ปรากฏในหะดีษ
ครับ ครับ
นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีแบบว่า เขาเรียกว่าหลักฐานที่พูดถึงว่าในสำนวนที่เจาะจงแต่ว่าสำนวนเนี่ยเป็นสำนวนที่มาจากท่านนบี
ครับผม คือมาตรฐานละมาตรฐานเลยนะครับเป็นที่รองรับ
มาตรฐานละ คือพูดถึงการศอลาวาตที่ดีที่สุดนะพี่น้องนะก็คือสำนวนนี้แหละ
ครับ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด
ใช่จนกระทั่งถึงฟินอาลามีนะอินนะกะฮามีดุมมาญิดไอ้ที่เหลือที่แต่งกันมาเนี่ยไม่รู้ออกมาจากไหนกันก็ไม่รู้ยาวแล้วเกิน
เอาเป็นว่าเอาที่นบีบอกนะแล้วก็ง่ายในการปฏิบัติด้วยนะครับแล้วก็จะไม่สลับซับซ้อนจะไปสาวว่าไม่ได้นะ <chuckles> จะไปสาวว่า
ส่วนตักเบตที่3 นะครับก็ให้เราขอดุอา
ครับผม ครับผม อืมอันนี้นะดีมาก
นบีเนี่ยพูดเอาไว้
ครับผม
น่าสนใจที่เป็นหะดีษนะ
ครับผม
บอกว่าอิซาศ็อลไลตุมอะลัลมัยยิตนะ มัยยัตนะ
ครับ
เมื่อท่านทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ละหมาดให้กับ ผู้ตาย
ครับ
ฟะอัคลิซูละฮุดดุอา
อืม
พวกเจ้าทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงจริงใจให้ความจริงใจในการขอพร
อืม
ครูแอร์เนี่ยพี่น้องครับอาจารย์อิสมาอิลวิสุทธิพานีรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ย
ไว้ ครับ ครับผม
บอกว่า เรื่องหัวใจเนี่ย
สำคัญ
มันสำคัญมากกว่าสิ่งที่กล่าวออกมา
อืมเริ่มต้นที่หัวใจใช่ไหมครับผม
ใช่ คนคนหนึ่งที่อ่านดุอายาวบึดเลยอาจารย์
ครับผม
นะเช่นอัลลอฮุมะฟิรละวะรฮัมฮุวาฟีวะฟุอันฮุวะปุ๊บ
อืม
อ่านไปก็นึกไปว่ามีตังแจกหรือเปล่า
มัน <chuckles> ครับนึกใจแวบ
กด ใจ
ใจแวบไปก่อนแวบแวบไปประมาณนั้น <chuckles> ครับผม
แวบ พอเห็นเขาแลกตังมาเป็นฟ่อนเลย
อืม
อันนี้ก็ปากนี่โอ้โห
แหม ยาวเลย
ยาวบึดเลย
เมื่อไหร่จะจบสักทีข้างหลังก็บอกเมื่อไหร่จะจบสักที
แหมมา แต่ข้าง แต่นึกแต่ในหัวใจก็นึกว่าเดี๋ยว
ซองต้องมาละ
จะแจกก็แหละได้ค่าน้ำมันละ
ต้องหัวใจเลยนะครับหัวใจเลยนะครับผม
หัวใจไงหัวใจ ปากเนี่ยกล่าวแต่หัวใจอยู่กับเงิน
อัลลอฮ์ ครับ
นี่ขอมาอัพนะคือพูดถึงว่าเราจะยกตัวอย่างไง
ก็เนี่ยนะ คือยกตัวอย่างก็แล้วกันว่ามันเป็นประมาณนั้น
เพราะว่าคำว่าคอลิซอนนี่แปลว่าบริสุทธิ์ใจไง
ใช่อิคลาสแหละ
ที่มาเนี่ยที่อ่านดูอาเนี่ยเพราะเป็นคำสั่งใช้จากอัลลอฮ์ไม่ได้มาเพื่อผลประโยชน์อะไร
อืม ครับผมใช่ มาก็อยากจะมาเยี่ยมนะมาเป็นกำลังใจให้กับญาติผู้ที่เสียชีวิตนะดูอาให้นะ
มาให้ไม่ได้มาเอา มากำลังใจ มาให้กำลังใจนะครับไม่ได้มาจะมารับ
ครับผม ครับเขาบอกค่าน้ำมันนะอาจารย์ อ๋อเหรอก็เขาไม่ได้ว่าแล้วก็ค่าน้ำมัน
ไปไหนก็มีค่าน้ำมันอยู่แล้วแหละ
ไปปากซอยไปซื้อลูกชิ้นปิ้งนะปากซอยมันก็เป็นน้ำมัน
มีค่าน้ำมันมีมันหมดแหละ
นะเพราะกับความ
ยกเว้นเดินไป
เป็นความบริสุทธิ์ใจที่มาด้วยกับความรู้สึกเป็นห่วงนะความรู้สึกรัก
ใช่ แสดงว่าประเด็นเนี่ย
ผูกพัน
แน่นอนแหละครับว่ารูปแบบในการดูอาเนี่ยก็จะมีหะดีษบอกไว้1
ครับ ครับ
2 3 4แต่สำคัญที่สุดคือหัวใจว่าเรากล่าวมาด้วยกับหัวใจไหม
จ้ะ ใช่ฮะ
หรือกล่าวออกมาเพียงแค่เราท่องมาเป็นนกแก้วนกขุนทอง
จุดเริ่มต้นเลยนะจุดเริ่มต้นตรงนั้นเลยนะฮะ
เพราะนบีบอกเลยนะอัคลิซูฟะอัคลิซูท่านต้องจริงใจนะนั้น
ครับ
ลูกคนหนึ่งที่ไปละหมาด
ครับผม ครับ
ให้กับแม่ของเขาหรือให้กับพ่อของเขาให้กับญาติพี่น้องเขาแต่เขาได้ดุอาแค่อัลลอฮุมะฟิรละฮูวะรฮัมฮู นะได้แค่นี้อัลลอฮุมะฟิรละฮูวะรฮัมฮูอาฟีวะฟูอันฮูได้แค่นี้
พอไหม พอไหมพอแล้ว
พอแล้ว
ครับพอแล้วนะครับ
แต่อ่านวนอยู่งั้นแหละแล้วน้ำตาก็ซึมน้ำตาก็ไหล
ครับ ใช่แสดงถึงความบริสุทธิ์ใจนะ
ด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ครับผมครับผม
ดีกว่าคนที่อ่านต้นยาวบึดเลย แต่ใจไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์เลยไม่ได้อยู่กับคนตายเลย
อันที่จริงคนที่เป็นคนในครอบครัวนะผมว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ
ใช่
พ่อลูกนะครับเป็นละหมาดให้กันโดยประมาทเนี่ยนะครับจะดีมากๆเลยนะฮะครับ
ก็จะมี
ดูอานี่ ทั้งได้หมดนะจะเป็นฮูเป็นอัลลอฮุมะฟิรละฮูแต่นี่บางทีเราเอ๊ะฮูเนี่ยอาจจะพูดถึงตาม
ครับ ก็ ผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายผู้หญิงก็ใช้แบบนี้ได้ใช่ไหม
ได้มีปัญหาหรอครับ
ครับอันนี้ไม่เป็นไรนะครับสำนวนแบบนี้ได้ไม่เป็นไร
คราวนี้ รายงานที่เราเอามาอ่านกันเนี่ยอันนี้ในหนังสือฟัดดูอินที่เราสอนด้วยนะ
ครับผม ครับผม
มาจากท่านอัลฟบินมาลิก
อืม
รายงานมาจากอัลฟบินมาลิกว่าข้าพเจ้าเนี่ยได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวในขณะที่ท่านละหมาดญะนาซะห์บอกว่า
ครับผม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัลลอฮุมมัฆฟิรละฮู
ครับ
อัลลอฮุมมัฆฟิรละฮูขออัลลอฮ์เนี่ยอภัยโทษให้แก่เขา
ครับผม
นะวะรฮัมฮู
อืม
วะรฮัมไม่ฮูแล้วนะวะรฮัมฮู
ครับผม
นะอัลลอฮุมะฟิรละฮูวะรฮัมฮู
ครับ
วะ อาฟีฮีวะฟุอันฮู
ครับ
นะก็คือขอให้อัลลอฮ์เนี่ย
ครับ
อภัยโทษนะเมตตาให้ความปลอดภัย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ยกโทษคุ้มครอง
ให้กับผู้ที่เสียชีวิตคนนี้แหละนะฮะครับ
ใช่ คุ้มครองเขา
ครับผม
มีอะไรบ้างนะมีอภัยโทษ
ครับผม
เมตตา
เมตตา
ยกโทษ
ครับ
อัฟวะยกโทษ
ครับ
แล้ว ก็คุ้มครอง
อันนี้ครบเลยนะ
ใช
ครบ่เลยนะครับผม
นะครับแล้วก็วะอัคริมนูซุลาฮูวะวะซีอะมะดะคอลาฮูยกย่องเขาอัคริม
มาชาอัลลอฮ์
ให้เกียรติ
ครับผมอิกรอมอัคริม
กับ ให้เกียรติ
ครับ
นะกับเขาก็คือมัยยัตเนี่ยนะ
ครับ
คนที่เสียชีวิตเนี่ย แล้วก็ขยายทางเข้า
ครับผม
วัสเซียนี่แปลว่ากว้าง
กว้าง
นะ
ครับผม
มัดคอล
กว้างอย่างกว้างๆเลยแหละนะครับชำระเข้ามา
มัดคอลก็ทางเข้า
ครับผม
ทางเข้านี่ก็หมายถึงกูโบ
ครับผม
เพราะเราจะเข้ากูโบไง
ครับไม่ใช่ทางเข้าไม่ใช่บ้านไม่ใช่
ลงหลุม ไม่ใช่ขยายปากซอยบ้านเราไม่ใช่
อันนี้พูด ครับ หลุมที่เขาได้นอนสถานที่ที่เขาได้นอนเนี่ยให้กว้างขวางสำหรับเขา
หลุม ให้กว้างขวาง
ครับผม
นะ
ครับ
ให้หลุมเนี่ยกว้างขวางแต่พี่น้องไม่ต้องไปขุดให้ใหญ่นะมันได้เท่านั้นแหละพอดีตัวแหละนะ
ครับ ครับ
แต่ว่า
หลายคนว่าจะไม่โอ๊ยให้กว้างๆเลยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ในความหมายไม่ใช่แบบนั้นนะ
เดี๋ยวอัลลอฮ์จะขยายกูโบให้เขาเอง
ให้กับเขาเองนะฮะอัลฮัมดุลิลละห์
วะซิลฮูบิลมาอิวัสซันจิวัลบารอด
อัลลอฮฺอักบัร
แล้วก็ขอให้อัลลอฮ์นั้นได้ชำระล้าง
อืม
ตรงนี้ก็หมายถึงสิ่งไม่ดีต่างๆบาปต่างๆเนี่ยด้วยกับน้ำเย็น
ครับ ครับ อืม
ซึ่งมันก็เป็นสำนวนนะแต่พวกเราชอบเพราะเราชอบอาบน้ำอุ่น
ครับผม <laughs> ช่วงนี้เลยนะ
แต่ว่าน้ำเย็นมันสดชื่นไง
ใช่ฮะความสดชื่น
ความสดชื่นเป็นการบอกถึงความสดชื่นความสบาย
ครับ ครับเขาพูดถึงความน้ำเย็นเนี่ยคือชาวอาหรับจะเข้าใจทันทีเลยเพราะว่าเป็นเขตร้อนของเขาเขาสัมผัสความเย็นเขาจะรู้
เข้าใจเลยครับ คือ เขาชินกับน้ำร้อนมาก่อน
ใช่ใช่
ของเราเนี่ยเวลาได้น้ำร้อนแล้วรู้สึกดีไอ้น้ำอุ่นใช่ไหม
ใช่ฮะ ครับผม
แต่จริงๆเนี่ยอาหรับเนี่ยเขาจะชอบน้ำที่มันเย็นๆสบาย
ใช่ น้ำเย็นๆนะเวลาฝนตกเนี่ยโอ้โหเขาจะชุ่มฉ่ำเขาเลยใช่ไห่มเขานานๆจะมี
ใช แล้วก็เป็นสำนวนว่าคือนี่แหละด้วยกับน้ำที่ดีน้ำที่ชุ่มชื่นนะ
ครับผม ครับผม
วะนักีฮีมินันคอตอยา
ครับ
นะกามาอยู่นักกัสซาบุลอาบยะดุบินันดานัสให้อัลลอฮ์เนี่ยได้ชำระล้างนะทำความสะอาด
ครับ
นะบาปต่างๆอภัยโทษบาปต่างๆเหมือนกับที่พระองค์นั้นได้ทำให้เปลี่ยนนะทำให้ความสกปรกเนี่ยของ
ครับ
อะไรนะเหมือนกับเสื้อขาวใช่ไหม
ครับให้
ให้เป็นเหมือนกับเสื้อขาวเลย
ชำระล้างเสื้อสิ่งที่สวมใส่ให้เกิดความสะอาดนะครับในประมาณนั้นนะ
ใช่ อีกอันหนึ่งเนี่ยพี่น้องนะ
ครับ
นี่ก็เป็นสำนวนที่สวยงามมาก วะอับดิลฮู
อืม
วะอับดิลฮูก็คือให้มีการทดแทนเปลี่ยนอาจารย์
อืม
บดีลก็คือเปลี่ยน
เปลี่ยนสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่งนะ
เปลี่ยนเพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
พอเขาตายแล้วนี่
ครับ
เขาเคยนอนบ้านหลังละ40 ล้าน
โอ้โหอัลฮัมดุลิลละห์
แต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนละ
ครับผมนอนกุโบ
ไปโดนกูโบละ
นอนที่วะกัฟกันแล้วกัน
กลับไปที่วะกับ
ครับผม
คอยรอนมินดาริฮี
อืม
เปลี่ยนจากที่อยู่ของเขาเนี่ย
ครับ
นะบ้านดาร์ก็คือบ้านที่พำนักของเขาเนี่ยให้เป็นบ้านให้เป็นที่พำนักที่ดีกว่า
อืมโอ้โหสำคัญมากเลยนะ
สำคัญมากเลยอันนี้นะ
จริงๆเรื่องของการตาย
วะอะฮลันคอยรอนมินอะฮลีฮีแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างเขาก็ขอให้เป็นคนที่ดีกว่า
อื
ตรงเนี้ยคือคนไม่ตามไปแล้วอาจารย์แต่สิ่งที่จะไปเป็นเพื่อนเขาก็คืออามัน
ครับผม ใช่ครับ
อามันจะกลายเป็นเพื่อนเขา
ครับ
แล้วคนคนนั้นจะตกใจด้วยนี่ใครเนี่ยมาเป็นเพื่อนฉันเนี่ย
อืมอัลฮัมดุลิลละห์
อามันก็จะบอกว่านี่ไงฉันคือกุรอาน
อืมครับ
ฉันคือซอดากอนะนี่ฉันคือละหมาดมาอยู่เป็นเพื่อนท่าน
ครับ คือความหมายว่ารอบข้างก็คืออามันที่ได้ทำใช่ไหม
ใช่อามันที่จะตามเราไปอะ
ครับผม
นะส่วนภรรยาลูกเนี่ยเขาก็กลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิมแหละ
กลับแล้วก็สบายแล้ว <chuckles> สบาย
จ้ะเขาไม่ลงหลุมกับเรามาแล้ว
ไม่ไปแล้วอัลเลาะห์รักกันมากเลยนะ
ก็ต้องจากกัน
ไอ้คืนที่กลับไปบ้านเนี่ยว้าเหวจะไปนอนห้องที่เคยนอนด้วยกันไม่กล้า
แล้วก็นึกถึงอาจารย์
ครับผม
แต่ว่า
ทำไงได้
มันทำไงได้ล่ะก็ตายก็ต้องประมาณนั้นแหละนะ
<chuckles> ครับ <chuckles> ครับผม
คือไม่มีบทบัญญัติว่าให้เรา ถึงขั้นอะไรนะไปกางเต็นท์อยู่
มีไหม
ในกูไม่มี
ไม่มีนะ
ไปนอนอยู่ในกูโบอะไรเงี้ยไว้ทุกข์ก็คืออยู่บ้านนะ
ครับผม ครับ ครับนั่นแหละอืม
แล้วก็ วะซาวจันคอยรอมินซาวจิฮี
โอ้อันนี้สำคัญเลย คำว่าซาวยันซาวยันเนี่ยเป็นยังไงบ้างอาจารย์ไหนดูสิ
คู่ครอง
แม่ตอนนี้น่าสำนวนนี้น่าสนใจใช่ไหม
คู่ครอง คู่ครองที่ดีให้
อ๋ออัลฮัมดุลิลละห์ <chuckles>
ให้คู่ครองที่ดีให้
ครับผม
บางคนเนี่ยบอกว่าอะไรอาจารย์หมายถึงอะไรจะเปลี่ยนเมียเหรอ
ไม่ ไม่ใช่นะ
คืออย่างนี้อธิบายให้พี่น้องเข้าใจก่อน
<chuckles> ครับผม ครับผม
ภรรยาเราเนี่ยมันจะมีหลายเวอร์ชั่น
ครับ ใช่อืม
เหมือนโทรศัพท์เลยนะ
ครับผม
เวอร์ชั่นดุนยาเนี่ย
อืมดีแหละ
จะเป็นเวอร์ชั่นของมนุษย์
มีโกรธมีงอน
มีงอนมีโกรธ
มีบ้างครับ
มีหน้าบึ้งคิ้วขมวดมีบ่นหมวดบ่นอะไรเงี้ยนะ
อืม ครับยิ้มอะไรอย่างนี้นะคือหลายเวอร์ชันอย่างที่ว่านั่นแหละ
มีหลายเวอร์ชัน
ครับผม
แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่ทั้งสองคนเนี่ยจากกันไปแล้ว
ครับ ครับ
หมายถึงไปอยู่ในกูโบแล้ว
ครับ
และปรากฏว่าผู้หญิงเนี่ยก็มาในนิก้าใหม่อาจารย์
ครับผม
เขามานิก้าใหม่นะเขารอคอย
ที่จะไปอยู่
ไปเจอพบกันอีกทีในสวรรค์ของอัลลอฮ์
อัลลอฮ์นะเป้าหมายสูงสุดเลย
เป้าหมายด้วยกันเขาเรียกว่า รักนิรันดร์กาลใช่ไหมรักตลอดชั่วกาลนั่นนะก็คือไปอยู่ในสวรรค์ไง
ครับ <chuckles> ครับไปอยู่ด้วยกันมีเป้าหมายที่จะไปอยู่ร่วมเตียงเดียวกันในสวรรค์ของอัลลอฮ์
ใช่ ใช่ เสร็จแล้วอาจารย์พอ
ครับ
ถึงวันกิยามะฮ์
ครับ
นะทั้งคู่เนี่ยเข้าไปอยู่ในสวรรค์
เป็นไงครับ
ก็เนี่ยเป็นอีเวอร์ชันหนึ่งแล้ว
อืม
ภรรยาคนที่อยู่ในดุนยาที่เคยขี้บ่นเนี่ย
อืม
ไม่มี
ไม่บ่นแล้ว
บ่นมีแต่ชม
ชมอัลลอฮ์
บางน่ารักอย่างเดียวเลยแหละ
ต้องชมกันก่อนนะ
จะชมในดุนยาได้นะ
จะได้ชิน จะได้ชินไงจะได้ชิน
ใช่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  ไม่ใช่จะไปรอชมใน
ก็ให้ชมก่อนแล้วกัน <chuckles> เออครับผม
โซนนี้เลย เสร็จแล้ว
ครับ
รูปร่างหน้าตานี่ก็จะเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนเลย อัลลอฮ์
ในดุนยาเนี่ยจะสวยได้เนี่ยเสียตังค์นะอาจารย์
ใช่
ใช่ไหม
ต้องไปร้อยอะไรนะ
กับนั่นแหละหมดแหละพวกครีมพวกอะไรเนี่ยไม่ใช่
ร้อยไหม อะไรก็ว่ากับโอ้โหครีมนี่
แพงๆนั่นแหละ
เป็นกระตักเลย <chuckles> ครับผม
ในดุนยาเนี่ย จะสวยเนี่ยบางทีมันต้องเสียตังค์อะ
ครับผม ใช่
แต่ถ้าไปอีกเวอร์ชันหนึ่งในสวรรค์เนี่ย
อัลลอฮ์จะให้
อันนี้อัลลอฮ์ให้หมดเลย ผิวพรรณเหมือนไข่มุกอะไรเนี่ยในกุรอานกล่าวไว้นะ
โอ้ ครับผม
ความหอมเอยอะไรเอยโอ้ย
อืม ครับผม
แล้วก็เป็นสาวพรหมจรรย์ด้วย
อัลลอฮฺอักบัรที่จะพร้อมเตรียมไว้ให้
ใช่เตรียมมา
และที่สำคัญภรรยาที่ดีแบบนี้ในโลกดุนยาจะได้เป็นหัวหน้าเลย
เป็นหัวหน้าฮูรุนอีน
โอ้โหเป็นหัวหน้าเลยนะคุณรุ่นอินเนี่ยว่าแหมพอพูดถึงคุณรุ่นอินเวลาจะหมด <laughs> คือเรื่องนี้เรื่องดีเรื่องสนุกเรื่องดีอะไรครับเรื่องดีมากๆแหละครับก็คือ ครองกันไว้ด้วยกับความดีนะ
ใช่
ครับผมไปเป็นหัวหน้าก็เลยนะ
ก็เปลี่ยนคู่ตรงนี้มาไม่ได้หมายความว่าบังเนี่ยเขาจะไปหาสาวในสวรรค์แล้วก็เบื่อเรานะไม่ใช่
อืมไม่ใช่ฮะ
คือว่าอยู่ที่เราว่าเราทั้งคู่เนี่ยจะไปหรือเปล่าหรือไม่แน่เราไอ้บังอาจจะไม่ได้ไปสวรรค์ก็ได้ก็ไม่รู้วัลลอฮุอาลัมใช่ไหมก็ขอดุอากันไป
อืม ครับผม
แต่ว่าถ้าไปเข้าถ้าได้เข้าสวรรค์กันทั้งคู่เนี่ยก็จะได้ไปอยู่ด้วยกันในสวรรค์ในฐานะสามีภรรยากันอีกครั้งหนึ่ง
ให้เป็นคู่ครองที่ดี ครับ อืม ครับผมอัลลอฮฺอักบัร
ซึ่งพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายก็มีคำถามมาอีกแล้ว
อ้าวครับผม
เชคก็ถามมาว่าเนี่ยแล้วเกิดอยู่คนละชั้นล่ะ
อืมครับผมครับ
ใช่ไหม สวรรค์มี100ชั้นน่ะ
ครับ
ปรากฏว่าสามีเนี่ยโอ้โหแกคนดีอ่ะ
อืม ครับอืม
แกคน
ครับ
อยู่ในศีลธรรม
ครับผม
อยู่ข้างบนเลย
ครับผม
ส่วนภรรยาเนี่ยก็แม่บ้านก็อาจจะมีบ้าง
ครับ อืม
ดูซีรีส์ด้วยบ้าง
<laughs> ใช่ไหมดูซีรีส์ใช่ไหม
ประมาณนี้
ครับผม
นะ ก็อยู่คนละชั้นนี่จะอยู่ด้วยกันได้ไงอ่ะ
จะไปหากันได้ยังไง
หาได้กันเนี่ยอันนี้พี่น้องเป็นข้อพิเศษมากเลยนะระหว่างเขาเรียกว่าสายเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาเนี่ย
อืม
ถ้าสามีอยู่ชั้นที่สวรรค์ที่ชั้นที่ดีกว่าก็
ชั้น7เลย
จะเหมือนกับ มีการให้ภรรยาเนี่ยขึ้นตามไปด้วย
โอ
อ๋อยกระดับตามไป
้ นี่แสดงว่าหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับมีความสำคัญ
ใช่ หรือ ทางตรงกันข้ามอาจารย์ผู้หญิงเนี่ยได้สวรรค์ชั้นสูงกว่าผู้ชาย
ครับ ครับคือปฏิบัติดีอามาตดีซอ
ใช่มันดีกว่าเขาดูฮาไม่ขาดนะอยู่บ้านอ่ะ
เลฮะเลย ครับครับละหมาดไม่ทิ้ง
บริจาคก็บ่อยเห็นไหมไอ้บางเองหากันแต่นี่ก็บริจาคเอา
จ้า
<laughs> เห็นไหม
ครับบางมีหน้าที่หาไป
แต่ฉันขอบริจาคนะไม่มีปัญหา
ฉันจะบริจาคนะ ก็เห็นพ้องต้องกันแหละว่างั้น
เห็นพ้องต้องกันนั่นแหละนะ
ครับผม
ปรากฏว่าไอ้นี่ผลบุญเยอะกว่าก็ขึ้นสวรรค์ชั้นสูงกว่าไอ้บาง
อืมครับผม
คราวนี้ไอ้บางไม่ดึงลงมานะ บางไม่ดึงแต่นี่แหละจะไปดึงบางขึ้นไปอีก
<laughs> ครับผม นี่คือความเท่าเทียมกันเลยนะ
มีแต่อัพขึ้นไป
อืมเรียกว่าอัปโหลด
ไม่มีลด อัพขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับผม
ดังนั้นสามีภรรยาเนี่ยเวลาเห็นใครทำความดีต้องสนับสนุน
อืม
บางเองอาจจะไม่ได้ละหมาดดูฮาเธอละหมาดดูฮาบ่อยๆทำเลย
อืม
เธอบริจาคเธอทำเลย
บริจาคเลย
อ้าวบังไปสุเหร่าไปเลยบัง
ไปครับผม
นะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันละหมาดที่บ้านเพราะว่าสถานที่ที่ดีของฉันคือที่บ้านส่วนที่ดีของบังคือที่มัสยิดบังไปมัสยิด
ไปพาลูกไป
พาลูกไปด้วย
พาลูกไปด้วยเขาจะคุ้นชินกับมัสยิดอะไรก็ว่าไปครับผม
ใช่ เพื่อที่วันเราไม่รู้หรอกใครจะได้สวรรค์ชั้นสูงกว่า
ครับต้องแข่งกันแหละ
แต่ถ้าใครได้สูงกว่าคนนั้นก็จะได้เพิ่มระดับขึ้นไปด้วย
อัลลอฮฺอักบัร
นี่น่ารักไหมล่ะอาจารย์เห็นไหม
อืมทำอยู่แล้ว
เนี่ยครอบครัวก็จะมีความสุขไม่ใช่ฉุดกันจะไปนรกกันเยอะ
<chuckles> อะไรจะบริจาคแล้ว ลูกเต้ายังมีจะกินหรือเปล่าครับเลยเป็นเรื่องเลยทีนี้ก็เท่าที่มีความสามารถนะความอามานต่างๆเนี่ยทำเท่าที่ตัวเองมีความสามารถนั่นแหละ
เป็นเรื่อง ใช่ ใช่ แล้วก็วรรคสุดท้ายเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าในหะดีษบอกว่า
ครับผม
วะกีฮีนะ <coughs> วะกีฮีฟิตนะนะ มินอาซาบินกอบรีวะฟิตนะติฮีมินอาซาบินนาร์
อ๋อ
นะก็คือขอให้อัลลอฮ์เนี่ยปกป้องวะกอตรงนี้ก็คือปกป้องเขา
ครับ อืม
จากฟิตนะห์ความ สิ่งไม่ดีแล้วกันฟิตนะห์นี่ก็หมายถึงสิ่งไม่ดีความเลวร้ายต่างๆในกูโบ
ครับผม ครับ อืม
นะกอบรก็คือกูโบวะอาซา บินนาร์แล้วก็อาดาบในไฟนรก
อัลลอฮฺอักบัร
ปิดท้ายก็ สมบูรณ์เลยนะวะอะดคุลญันนะห์แล้วก็ขอให้เขาได้เข้าสวรรค์
ครับผม ครับ
นะอันนี้ก็คือ ดุอาที่เราคุ้นชินมากกับบทนี้
อืม ครับผม
นะแต่ถามว่ามีอีกไหมอาจารย์มีเยอะเลยนะ
ครับผม
มีเยอะเลยที่ว่านบีสอนพวกเราให้อ่านเนี่ย
ครับ
เช่นอัลลอฮุมะฟิรลิฮัยตินาวะมัยตินาวะซอกีรินาวะกะบีรินา ส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
อิหม่ามเขาก็จะท่องเอาไว้
ครับอืม
อ่านข้างนอกอีกทีนึง
ครับ
<laughs> จริงๆคนพวกเนี้ย
ครับ
คืออ่านในละหมาดเท่านั้นเลยนะ
ใช่
ไม่ได้เอามาอ่านนอกละหมาดอ่ะ
คือสถานที่ที่ดีที่สุดใช่ไหมในตำแหน่งในการอ่านดูอาเนี่ยดูอาเนี่ย
อ่านในละหมาด
ในละหมาดนั่นแหละนะครับผม
แล้วก็ไม่ได้ห้ามด้วยว่าเราจะอ่านแค่บทเดียว
อืม
สมมติผมท่องได้3บทเนี่ย
ครับผม
ผมอ่านหมดเลยก็ได้
ก็ได้นะครับ
ถ้าอิหมัมเขายังไม่ตักเบตที่4
ครับผมอืม
ลองไปดูสิมัสยิดฮารอมเนี่ย
ครับ
อัลลอฮ์ตักเบต3เนี่ยนึกว่าหลับ
นานมากนะนานนานจริงๆนานจริงๆเขาเอาเวลาส่วนเนี้ยนะครับในการขอดุอานะครับผม
นาน นานนะ ขอดุอา แทนที่เขาจะไปขอดุอากันนอกข้างนอกนู่นไม่มีนะเขาขอในละหมาดเนี่ย
ไม่ ครับ พอเสร็จแล้วก็หน้าที่ก็ยกกันไปนะครับยกไป
ยกไป ไอเราเนี่ยในละหมาดนี่สั้น
อืม
แต่พอนอกละหมาดเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่คนขอกัน
มายืนกัน <chuckles>
เราก็บอกว่ามันขอมาอัพนะว่า
อืม
จริงๆที่ที่คนจะขอก็คือในละหมาด
ครับ
แต่ประเด็นว่าถ้าเราท่องได้น้อยก็ไม่เป็นไรก็ลองมาฟิลละฮูวัตฮัมฮูวาฟีวะฟูอันฮูแค่นี้ก็ได้
จ้ะ
แต่คนที่เป็นเนี่ยโดยเฉพาะคนที่อ่านเก่งๆเนี่ย
ครับผม
นะหัวดูอาทั้งหลายเนี่ย
ครับผม
ขอในละหมาดสิอย่าไปขอข้างนอก
ก็ตรงนั้นนะเป็นให้เวลาแสดงว่าเรามีความรู้สึกเป็นห่วงมี่ความรักกับมะหยัดที่เสียชีวิตไปนั่นแหละ
ใช ก็
ครับผม
พยายามพี่น้องนะในการที่จะเรียนรู้ในหลักการศาสนา
ครับผม ครับ
นะเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมจะเอาสำนวนทั้งหมดที่มีรายงาน
ดีมาคุยกัน
นะแล้วก็มาแปลให้พี่น้องดูด้วยนะว่า
ดีมากเลยครับ
มันมีความหมายอย่างไร และในกรณีที่ไปละหมาดมัยยิดที่เป็นเด็กเนี่ย
อืม ครับ
เราขอดุอาแบบไหน
วิธีการมีพี่น้องถามเรื่อง
ใช่
ศพมะหยัดที่
หมดเวลาแล้วจ้ะ
เรื่องเดินทางทางทะเลอันนี้เราโอเคแล้วคุยกันนะครับผมนะครับผม
เดี๋ยว มีหมดเลย เดี๋ยวมีหมดเลยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเรามาติดตามกันต่ออินชาอัลลอฮ์นะครับจากลาตอนนี้ครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลันตะ
ได้ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ กัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอันลาอิลาฮะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุ
อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.